คดีฆาตกรรมในบูดาเปสต์แนะนำให้เปิดเสียงในการรับชม ความเดิมตอนที่แล้วนนี่มันที่ไหนกันนะ ฟ้าเริ่มจะตกดินแล้ว แต่ยังหาทางออกไม่เจอเลย เดี๋ยวนะ นี่ผมคุยกับใครเนี่ย ผมเห็นอะไรบางอย่าง ผู้หญิงนี่นา แน่นอนว่าผมก็รักคุณเหมือนกัน หลงเหมือนกันสินะ ผมเพิ่งมาเจอเธอนอนหมดสติกลางหิมะน่ะ ผีซ้ำด้ามพลอยจริงๆ โอ๊ย เป็นวันที่เฮงสวยชะมัดเลย ยังไงก็เถอะ จะมากับเราไหม ฉันว่ามันดีกว่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ เดี๋ยวก่อน ฉันคิดว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างนะ คฤหาสน์สไตล์ยุโรปหรือเปล่านะ หืม จ้า ฉันชื่อเคนโจ พวกคุณเป็นแฟนกันเหรอ ใช่ พวกเราเป็นแฟนกัน และมาด้วยกัน และพวกเราก็เกือบตายด้วยกันอีกด้วย นี่เธอ อะไรยะ วันนี้พวกเราเกือบตายด้วยกันแล้วนะ เฮ้ย ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าหิมะมันจะตกหนักขนาดนี้น่ะ อย่างน้อยพวกเราก็ยังได้เจอที่นี่ ข้างในดูกว้างกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย เหมือนคฤหาสน์สไตล์ยุโรปของพวกชนชั้นสูงจริงๆ เนอะ พอได้เข้ามา ฉันก็คิดว่ากำลังฝันไปหรือเปล่า เจ้าของที่นี่เขาทำงานอะไรกันนะ น่าจะเป็นคนที่มีความลับเยอะนะ นั่นสินะ มันเหมือนกับสถานที่ทำการทดลองลับยังไงก็ไม่รู้ และเจ้าของก็เป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ถ้ามีการทดลองลับจริงๆ พวกเขาก็คงไม่บอกพวกเราให้รู้หรอก แต่บ้า พวกเขาจะจับเราไปทดลองต่างหาก <laughs> ช่างเป็นแม่สาวน้อยที่ตลกจริงๆ ฉันชอบเรื่องเขย่าขวัญนะ ดูเหมือนจะเริ่มผ่อนคลายกันบ้างแล้วสินะ ดีแล้ว แต่ผมรู้สึกเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นที่หมดสติจัง ทุกคน ผมรู้สึกเป็นห่วงผู้หญิงที่หมดสติคนนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้เธอยังหายใจปกติดีอยู่นะ เดี๋ยวก็หายดีเองแหละ มีคนอื่นมากับพวกเธอด้วยเหรอ ครับ คือพวกเราเจอเธอหมดสติอยู่กลางหิมะครับ พวกเราเลยพาเธอมาที่นี่พ่อบ้านเธอไปหาหมอส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะครับ ขณะที่นี่ยังมีหมอประจำตัว เจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ฉันชักสงสัยเกี่ยวกับที่นี่มากขึ้นแล้วสิ ทำไมพวกเราไม่ลองไปแอบสำรวจในตอนที่รอกันหน่อยล่ะ ผมว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าพวกเราไม่ไป เดี๋ยวเกมก็ไปต่อไม่ได้หรอก แต่ว่า มาเถอะนะ นั่งอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ ลูลูพูดถูกไปกันเถอะนะ เฮ้ย โอเค ไปดูกัน ต่อมา เงียบเกินไปแล้ว แสงไฟก็ไม่สว่างด้วยสิ อือขนลุกชะมัด อย่างกับบ้านผีสิงเลย เห็นไหมล่ะ อยู่กับที่ก็ดีอยู่แล้ว ใช่ไหม นี่มันอะไรกัน รูปวาดของหนูตาบอดงั้นเหรอ ดูไม่เข้ากับอาคารหลังนี้เลยนะ มันเป็นรูปที่ทำนายว่าจะเกิดการฆาตกรรมที่นี่ เลิกทำตัวแปลกได้แล้ว เออรูปนี้มาจากเพลงภาษาอังกฤษสำหรับเด็กชื่อว่าหนูตาบอดทั้งสาม หนูตาบอดทั้งสามเนี่ยนะ มันคือเพลงอย่างนั้นเหรอ มันไม่เคยเป็นที่รู้จักในเกาหลีเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษน่ะ แต่สำหรับที่อื่นแล้ว เพลงนี้เป็นเพลงที่โด่งดังเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเองจะรู้สินะ ฉันขอเสริมหน่อยละกัน ในเกาหลี เพลงนี้เป็นที่รู้จักในชื่อของกับดักหนู กับดักหนู ผมเคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว อ๋อ จำได้แล้ว มีเพลงเด็กแบบนั้นด้วยสินะ มันคือหนูตาบอดทั้งสาม ในนิยายทุกๆเรื่องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น จะมีใครบางคนขับร้องเพลง บางครั้งก็เล่นเพลงแบบนี้ หนูตาบอดทั้งสาม หนูตาบอดทั้งสาม มันวิ่งว่องไว มันวิ่งว่องไว มันหนีจากภรรยาของชาวนาผู้ซึ่งตัดหางมันด้วยมีดแกะสลักอันแหลมคม เออ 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 ลูลู ข้างหลัง ข้างหลังฉันเหรอ ใครกันผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของงั้นเหรอ พวกคุณมาทำอะไรกันตรงนี้ ขอโทษที ผู้หญิงคนนี้เอาแต่โวยวายว่าอยากจะดูรอบๆนะครับ ฮะ นี่หาว่าฉันผิดเลยยะ ไม่มีใครบังคับให้นายตามมาสักหน่อย คุณไม่ควรมาทำตัวด้อมๆมองๆแบบนี้นะ นี่มันไม่ใช่โรงแรมที่จะเดินเล่นได้นะคะ ที่นี่คือที่ส่วนบุคคล ต้องขอโทษด้วยครับ คุณเป็นเจ้าของที่นี่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้องของพวกคุณนะคะ ได้โปรดตามฉันมาด้วย พ่อบ้านกับแม่บ้านเนี่ยนะ แม้แต่แม่บ้านก็ยังดูน่ากลัวเลยแฮะ ทั้งกลุ่มได้เดินตามผู้ดูแลบ้านไปจนถึงชั้นสอง โปรดใช้ห้องที่อยู่ฝั่งระเบียงด้วยค่ะ คุณจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะสามารถปีนลงภูเขาก็ได้นะคะ และคุณสามารถใช้งานห้องสมุดในระหว่างที่พักอยู่ที่นี่ได้อีกด้วย แต่กรุณาจำไว้อย่างหนึ่งด้วยว่า อะไรงั้นเหรอครับ คุณจะต้องห้ามลงไปชั้นใต้ดินเด็ดขาด โปรดจำให้ขึ้นใจด้วยค่ะ พวกเราจะจำไว้ครับ ฉันรู้ว่าพวกคุณมีความอยากรู้อยากเห็นคฤหาสน์ของที่นี่ แต่ฉันเกรงว่าพวกเราคงบอกอะไรคุณไม่ได้มาก นายท่านมีเมตตาพอที่จะให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือมาพักผ่อน เพราะงั้นช่วยอย่าทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมด้วยนะคะ ก็คืออย่าก่อปัญหาสินะ เอ๊ะ แล้วผู้หญิงที่หมดสติคนนั้นล่ะ ผู้หญิงที่หมดสติคนนั้นอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เธอกำลังพักผ่อนหลังจากที่รับการรักษาตัวในห้องพยาบาล คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกกังวลหรอกค่ะ ตอนนี้เธอปลอดภัย ค่อยยังชั่ว ไม่ได้เป็นอะไรมากก็ดี โล่งอกจัง พวกเรารู้สึกขอบคุณเจ้าของที่นี่จริงๆ พวกเราขอไปขอบคุณหน่อยได้ไหมครับ นายท่านเป็นคนที่ยุ่งมากค่ะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เชิญพักผ่อนกันตามสบาย แม่บ้านได้เดินจากไป ฉันก็รู้สึกดีที่มีที่นอนนะ แต่รู้สึกว่าไม่ต้อนรับเลย ฉันเห็นด้วยนะ จะยังไงก็เถอะ พวกเขาก็ให้เราเข้าพักผ่อนที่นี่ ไปพักผ่อนกันเถอะ แต่ละคนเข้าห้องของตัวเองไป พวกเขาตัดสินใจเลือกห้องกันเอง คฤหาสน์ในนิยายปริศนาส่วนใหญ่จะมีแผนผังของตัวคฤหาสน์ และก็มีการบอกว่าใครพักอยู่ห้องไหนบ้าง แต่ว่ามีใครสนใจส่วนนี้ด้วยงั้นเหรอ ไม่มีหรอก ข้ามส่วนนั้นไปกันเถอะ ได้พักสักที ห้องนี้อยู่สบายดีเหมือนกันนะเนี่ย คฤหาสน์สไตล์ยุโรปที่อยู่ใจกลางภูเขา ก็ฟังดูน่าแปลกนั่นแหละ จะว่าไปผู้หญิงคนนั้นถูกพาขึ้นเตียงเคลื่อนที่นี่นา แปลกชะมัด บ้านไหนเขามีเตียงเคลื่อนที่กันนะ อืม นั่นมัน นั่นมันเอสกาแอลลันโพ เขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันที่เป็นผู้ริเริ่มนิยายแนวปริศนา ในตอนเด็กฉันชอบอ่านเรื่องแมวดำมากเลยล่ะ ฉากที่พวกเขาเจอศพแมวกับศพที่อยู่ในกำแพง มันเป็นอะไรที่น่าตะลึงมาก มองรูปนี้แล้วรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้แฮะ คงเป็นรสนิยมของเจ้าของละมั้ง ไอเราก็เลือกอยู่ไม่ได้ด้วยสิ เฮ้ย เหนื่อยชะมัด เดี๋ยวพักผ่อนเข้านอนดีกว่า ดอยได้เข้าไปอาบน้ำ